ให้ทุกขั้นของชีวิตได้ไปต่อด้วยสินเชื่อจากธนาคารออมสิน ธนาคารออมสินเป็นลูกค้าเราเท่ากับช่วยสังคม เมื่อวันที่ 14 ธันวาคม 2568 มัดหมี่พิมดาวได้โพสต์เล่าประสบการณ์ส่วนตัวระบุว่าในปี 2560 ข้าพเจ้าอยู่ในภาวะซึมเศร้าอย่างรุนแรงจากผลกระทบทางจิตใจของการทำงานด้านการแสดงมีอาการนอนไม่หลับต่อเนื่องเป็นเวลาประมาณ 2 สัปดาห์และอยู่ในสภาวะที่ต้องการความช่วยเหลืออย่างเร่งด่วนที่สุดในชีวิตข้าพเจ้าได้พบกับอาจารย์ตอจากการแนะนำของรุ่นพี่โดยได้รับการบอกว่าเป็นครูทางจิตวิญญาณที่สามารถช่วยเหลือได้ในเวลานั้นข้าพเจ้าไม่ได้แสวงหาผลประโยชน์ใดๆนอกจากการพ้นจากความทุกข์ทางใจ คำสอนในช่วงแรกเกี่ยวข้องกับกรรมอดีตชาติสิ่งศักดิ์สิทธิ์และการแก้ไขกรรมโดยอธิบายควบคู่กับหลักพุทธศาสนาภาพลักษณ์ของอาจารย์และภรรยาในเวลานั้นดูสมถะเรียบง่ายและมีเหตุผลทำให้ข้าพเจ้าเกิดความศรัทธาและความไว้วางใจ กลุ่มปฏิบัติธรรมในช่วงแรกเป็นกลุ่มเล็กมีผู้เข้าร่วมไม่ถึง15คนรวมถึงเพื่อนสนิทของข้าพเจ้าด้วยบรรยากาศเต็มไปด้วยความสงบความหวังและความเชื่อว่าทุกคนมีด้วยเจตนาที่ดี เมื่อเวลาผ่านไปการทำบุญและการลดละกรรมเริ่มถูกอธิบายว่าเป็นหนทางสำคัญในการพ้นทุกข์ทั้งด้านสุขภาพชีวิตและความสัมพันธ์โดยมีการกล่าวถึงเจ้ากรรมนายเวรและผลกระทบหากไม่ดำเนินการแก้ไข จากเดิมที่แนะนำให้ทำบุญผ่านมูลนิธิทั่วไปภายหลังเริ่มมีการชักชวนให้โอนเงินเข้าสำนักโดยตรงโดยอธิบายว่าเพื่อรองรับการปฏิบัติธรรมที่ขยายตัวทั้งเรื่องสถานที่อาหารและการจัดการต่างๆ ตลอดระยะเวลากว่า 4 ปีข้าพเจ้าได้ทำบุญและลดละกรรมรวมเป็นเงินมากกว่า 8 ล้านบาทซึ่งเป็นเงินที่ได้มาจากการทำงานสุจริตและข้าพเจ้าไม่เคยคิดว่าจะกลายเป็นความเสียหายเช่นในวันนี้ ในช่วงปี 2 ของการปฏิบัติธรรมข้าพเจ้าได้รู้จักกับไฮโซตอและภรรยาซึ่งมีความใกล้ชิดกับอาจารย์ตอมาก่อนและเริ่มมีบทบาทในกลุ่มปฏิบัติธรรมมากขึ้น ภายหลังจากไฮโซตอเข้ามามีบทบาทข้าพเจ้าเริ่มสังเกตเห็นการเปลี่ยนแปลงหลายประการทั้งในบรรยากาศคำสอนและรูปแบบการดำเนินชีวิตจากที่เคยเน้นความสมถะเรียบง่ายเริ่มปรากฏการใช้ชีวิตหรูหรามากขึ้นเช่นการใช้สินค้าแบรนด์เนมการซื้อรถใหม่และที่อยู่อาศัยใหม่ ช่วงเวลาเดียวกันจำนวนผู้ปฏิบัติธรรมเพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็วจากกลุ่มเล็กเป็นหลายร้อยคน และเริ่มมีการวางแผนพัฒนาสถานปฏิบัติธรรมในลักษณะที่มีองค์ประกอบเชิงพาณิชย์แตกต่างจากเจตนารมณ์เดิมที่ข้าพเจ้าเข้าใจ แม้ครอบครัวและคนใกล้ชิดมีข้อทักท้วงว่าบางสิ่งเริ่มผิดแปลกไปจากหลักพุทธศาสนาข้าพเจ้ายังคงยึดมั่นในความศรัทธาและปกป้องสำนักด้วยความเชื่อใจจนส่งผลให้เกิดความขัดแย้งภายในครอบครัวหลายครั้ง ภายหลังข้าพเจ้าได้รับข้อมูลจากเจ้าหน้าที่ตำรวจเกี่ยวข้องกับข้อเท็จจริงบางประการซึ่งไม่เคยทราบมาก่อนและขัดแย้งอย่างสิ้นเชิงกับภาพลักษณ์ของครูทางจิตวิญญาณที่ข้าพเจ้าเคยศรัทธาเหตุการณ์ทั้งหมดส่งผลให้ข้าพเจ้าสูญเสียทั้งทรัพย์สินความเชื่อใจและความรู้สึกปลอดภัยทางจิตวิญญาณจนต้องกลับมาตั้งคำถามอย่างจริงจังต่อการใช้ศรัทธาโดยขาดการตรวจสอบ ข้าพเจ้าออกมาแบ่งปันประสบการณ์ครั้งนี้ไม่ได้มีเจตนากล่าวหาฟันธงความผิดหรือชี้นำผลทางคดีของบุคคลใดๆแต่เพื่อสะท้อนประสบการณ์ตรงและเป็นอุทาหรณ์ให้สังคมใช้ความระมัดระวังมากขึ้น หากเรื่องราวของข้าพเจ้าจะช่วยให้ใครสักคนหยุดคิดตั้งคำถามหรือปกป้องตนเองได้ทันเวลาเมื่อศรัทธาและเงินเข้ามาเกี่ยวข้องการออกมาพูดในครั้งนี้ก็มีความหมายแล้วพิมดาวพานิชสมัย